ครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นวันแรก ของวัน หยุดนะครับหรือ weekend หลายคนคงจะทราบนะครับว่าวันอังคารเนี่ยก็เป็นวันหยุด เช่นกันนะครับทางพุทธศาสนาของเราดังนั้นเนี่ย สมาชิกหลายท่านก็อาจจะ หยุดยาวก็คือวันจันทร์ก็หยุดไปด้วยอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกัน ผมได้รับ request นะครับหรือว่าคำถามว่าจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมตัวเองก็สนใจอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ explore หรือว่าสนใจอย่างจริงจังก็คือว่า มีสมาชิกถามว่าเอออาจารย์ธิติครับการที่ Canon เปิด ตัวเขาเรียกว่า mirrorless ในตระกูล full frame เนี่ยซึ่งเป็นตระกูล R เนี่ยนะครับ ตระกูล R เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวใหม่ที่เปิดขึ้นมาก็คือตัว Canon RP เนี่ยเขาควรจะอยู่ใน เลเวลไหนและการจัดลำดับกล้องของตัว Canon เนี่ยเป็นอย่างไร จริงๆแล้ว Canon นะครับมีวิธีการจัดนะครับหลากหลายรูปแบบ เพราะว่าตัว Canon เองก็จะมี division นะครับของ ตัวเองอยู่ยกตัวอย่างง่ายๆ นะครับ อย่างเช่นในรูปภาพนี้ทางด้านขวาแล้วกันนะครับถ้าเป็นกล้องในตระกูล เอส แอล อาร์ หรือว่า Digital Single Lens Reflex ซึ่งก็จะเป็นกล้องที่ทำมาเลียนแบบกล้องฟิล์มเลยแต่ว่า เขาจะมี รูปแบบหรือการดีไซน์นะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อเล่นที่หลายคนชอบเรียกกันก็คือหนอนหนอนหนอนนะครับ ชื่อหนอนเนี่ยก็คือมีความโค้งมนเหมือนหนอนชาเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งสมัยก่อนก็จะเป็น ชื่อเรียกกันใน กลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับถามว่ามันเป็น standard ไหม มันไม่ได้เป็น standard นะครับเพียงแต่ว่าคนไทยเราชอบ เรียกตามกันแล้วก็ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงแค่นั้นเอง เอ่อตัวกล้อง Canon เนี่ยถ้าเกิดเราดูตระกูลเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะตั้งชื่อ ตระกูลนะครับคือแบ่งเลเวลตามจำนวน digit นะครับหรือจำนวนหน่วยถ้าเกิดเป็นตัวเลขมากหน่อยนะครับตัวเลขมากหน่อยอย่างเช่นตัวนี้ นะครับเป็นตระกูลเลขสี่หลักนะครับก็จะเรียกว่า Canon สองพัน ดี ก็จะเป็นรุ่นล่างๆ จากนั้นก็จะอัปเกรดไปเป็น สองร้อย ดี สองร้อย ดี ก็ยังเป็นรุ่นที่เรียกล่างอยู่หรือเราเรียกว่ารุ่น เอ็น ทรี Level ก็คือรุ่นระดับเริ่มต้นจากนั้นก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่นสองหลักจากสามหลักเป็นสองหลักนะครับก็จะกลายเป็น Semi Semi Pro แล้วก็กลายเป็น Pro แต่สิ่งหนึ่งถ้าเรามองเนี่ยนะครับนั่นก็คือการจัด ในตระกูล เอส แอล อาร์ หรือ Single Lens Reflex หรือว่ากล้อง ในสไตล์กล้องฟิล์มนะครับทีนี้เรามาดูตัว ในซ้ายมือบ้าง ซ้ายมือเนี่ยก็เป็นการจัดนะครับในตระกูลที่เรียกว่า mirrorless รุ่นแรกๆเลยที่ว่า Canon เนี่ยดีไซน์ขึ้นมา เพื่อที่จะเปิดตลาดนะครับแต่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ จบจนกระทั่งมีตัว Canon ตัว เอ็ม ห้าสิบ ออกมานะครับพอโฆษณาประชาสัมพันธ์กันเยอะคนก็ให้ความสนใจกันเยอะโดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยตัว เอ็ม ห้าสิบ มีการอัปเกรดราคาขึ้นเล็กน้อย ถ้าเราลองเช็คราคาในตลาด เพราะว่าหลังจากที่มีการผลิตนะครับตัวอะแดปเตอร์ที่เรียกว่า Speed Booster ที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับทำให้จุดหนึ่งที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์กันก็คือกล้อง เอ พี เอส ซี แต่มีมุมมองคล้ายๆกับตัวกล้อง Full Frame นั่นก็คือตัว Canon เอ็ม ห้าสิบ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบตำแหน่งหรือ position เนี่ย ตัว mirrorless ที่เป็น เอ พี เอส ซี Size นะครับที่เป็นในสไตล์ของ เอส แอล อาร์ ก็จะเป็นอยู่ สอง รุ่น ณ ปัจจุบันนะครับก็คือรุ่น Canon เอ็ม ห้าสิบ ยอดนิยมกับตัว เอ็ม ห้า แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับมันเป็นการจัดตระกูลกล้องที่ผมว่ามันสร้างความสับสนนะครับระหว่างตัวกล้อง เอ็ม สิบ เอ็ม หนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็ม หก เพราะว่าในรูปแบบจริงๆแล้วเนี่ยตัวถ้าเราอ้างอิงจากการจัดลำดับนะครับตามจำนวน digit เนี่ยมันจะต้องสลับว่า เอ็ม หนึ่งร้อย มาอยู่ตอนนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ็ม สิบ มาอยู่ตรงกลางแล้วก็ เอ็ม หก มาอยู่ตรงนี้พอ เอ็ม หก ก็ถือเป็นรุ่นท็อปสุดใน mirrorless ที่เป็น Style Rangefinder แต่ถ้าเทียบสเปคแล้วเนี่ย เอ็ม สิบ เขาจะด้อยกว่า เอ็ม หนึ่งร้อย อันนี้ต้องไปถาม Canon นะครับว่า เอ๊ะ ตัวการดีไซน์ตัวนี้มันทำไมมันถึงแตกต่างกันทำไมมันถึงออกเป็นรูปแบบนี้ทำไมถึงมีการสลับด้านกันนะครับ อันนี้ตัว อี โอ เอส อาร์ กับ อาร์ พี เนี่ยมันควรจะเทียบเท่า position อย่างอย่างไรนะครับ เพราะว่าตัวการเปิดตัวในตระกูล R เนี่ยซึ่งมีรหัสตัวเดียวเนี่ยมันเป็นการการยากนะครับ และยิ่งมายิ่งมาเปิดตัว อาร์ พี ใหญ่ ซึ่งก็พูดง่ายๆคือเป็นตัวอักษรสองหลักกับหลักเดียวนะครับ ซึ่งสองหลักเนี่ยมันก็ไปเทียบเคียงกับนะครับจำนวน digit ที่เป็นรุ่นล่างกว่า ซึ่งมันก็มีความสอดคล้องนะครับ คือตัวเลข digit มาก ก็หมายถึงรุ่นที่ต่ำกว่า รุ่น digit น้อยก็สูงกว่า แต่เราจะมีการเทียบเคียงอย่างไรเพื่อให้มันมีความสมเหตุสมผลนะครับ ระหว่างตระกูล เอส แอล อาร์ กับตระกูล mirrorless นี้เรามาสังเกตนะครับจุดหนึ่งถ้าเรามอง เริ่มต้นเราไปมองตัว Canon เอ็ม ห้า เอ่อ เอ็ม หก ก่อน เอ็ม หก เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับของตัว mirrorless เอ พี เอส ซี size เราจะสังเกตง่ายๆว่าด้านบนเนี่ย รุ่นท็อปนะครับ ตัวปุ่ม นะครับ ตัวปุ่ม dial จะอยู่ เยื้องไปทางด้านขวา นะครับ ก็คือ อยู่ไปทางมือขวา คือมือขวาเนี่ยจะเป็นตัว control แล้วก็ มุมตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ ก็จะไม่มีปุ่มใส่ เอส ดี card นะครับ เอ เอส ดี card จะใส่ด้านล่าง แล้วก็รุ่นนี้ก็จะไม่มี viewfinder นั้นถ้าเกิดอยากได้ viewfinder ก็ต้อง อะไรครับ ใส่ตัว additional หรือฟังก์ชันที่เป็น viewfinder electronic เข้ามาแทน ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ห้าสิบ Top View ก็จะจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าตัว Drive Mode ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่ Drive Mode อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็แต่ด้านขวาก็ยังไม่สามารถที่จะใส่ตัว เอ เอส ดี card ได้ก็เป็นช่องสำหรับ ใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่า ตัว Canon เอ็ม ห้า เนี่ย มันก็คือ รุ่นเดียวกับตัว เอ็ม หก นะครับ เพียงแต่ modify แล้วก็ใส่วัสดุให้ดีขึ้น ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับตัว อี โอ เอส R กับ อาร์ พี เราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าตัว อี โอ เอส RP เนี่ยนะครับ ซึ่งมีกะโหลกเตี้ยนะครับ ถ้าเป็น อี โอ เอส R กะโหลกจะสูง กะโหลกเตี้ยเนี่ยสังเกตอันดับแรกเลย มุมด้านขวาซึ่งเป็นที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ย ซึ่งมันใหญ่นะครับ มันใหญ่มันควรจะใส่ เอ เอส ดี card ได้ แต่ไม่สามารถใส่ เอ เอส ดี card ได้ เพราะ เอ เอส ดี card จะถูกใส่ไปในช่องแบตเตอรี่ และอันที่สอง ก็คือปุ่ม Drive Mode ปุ่ม Drive Mode เนี่ย ก็จะอยู่ในตำแหน่ง ด้านขวามือ นะครับ ด้านขวามือ ซึ่งเป็นการจำลอง นะครับ คล้ายๆกับกล้องตระกูล mirrorless นะครับ ที่เป็นไซส์ เอ พี เอส ซี ซึ่งตัว Drive Mode ก็อยู่ขวามือหมด ยกเว้นตัว เอ็ม ห้า ดังนั้นถ้าเกิดมีคนถามว่า ตัว อี โอ เอส R เนี่ยมันควรจะอยู่ใน position ไหน นะครับ ผมคิดว่าถ้าเทียบจากตระกูลของกล้อง mirrorless ที่ทาง Canon เคยทำและการดีไซน์ นะครับ ดีไซน์แล้วก็เทียบกับ เอ เอส แอล อาร์ เนี่ย แล้วดูตำแหน่งดู position เนี่ย ตัว อี โอ เอส R ก็คือ ก็เป็นโมเดลที่เทียบเคียงกับตัว Canon เอ็ม ห้า นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับสำหรับคนที่สอบถามผมเข้ามา อันนี้เป็นการอาจจะผิดหรือจะถูกก็ได้ นะครับเป็นการเทียบเคียงกับตัว เอ็ม ห้า ซึ่ง เอ็ม ห้า เนี่ยวัสดุเขาจะดีการออกแบบเขาจะดี กล้องที่เป็นสไตล์โปรของตัว Canon โดยส่วนใหญ่ เวลาเราพูดถึงกล้องโปรปุ๊บ เราจะพูดถึงกล้องที่มีปุ่มเยอะ แล้วสามารถ access นะครับ หรือปรับหรือควบคุมได้ง่าย สะดวกไม่ต้องกด ปุ่มเข้าไปเลือกเมนูข้างในหลายๆเลเวล ดังนั้น ตัว เอ็ม ห้า เนี่ยในมุมมองของผมมันจึงมีกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ่มนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์มันก็จะไปเทียบเท่ากับตัว Canon eos R ไม่ใช่หมายความว่าเทียบเท่าไม่ได้หมายความว่า มันเท่ากัน มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการดีไซน์หรือกล้องหลักเนี่ยในในแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็น mirrorless ในตระกูล เอ พี เอส ซี หรือ mirrorless ในตระกูล full frame เนี่ยมันจะมี positioning ของตัวตลาดไว้ แล้วก็ เอ็ม ห้า ก็เป็น เลขหนึ่ง digit เราแต่เราอาจจะยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่า ตัว รุ่นต่อๆไปเนี่ยของตัว Canon จะเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ให้ยืนพื้นนะครับ การเลือกรหัสกล้องตามเลข digit จำนวนเลข digit น้อยหมายถึงกล้องโปร จำนวนเลข digit มากหมายถึงกล้องที่ระดับรองๆลงไป ซึ่งก็พัฒนามาโดยตลอด จะมีแค่ mirrorless เอ็ม สิบ กับ เอ็ม หนึ่งร้อย เนี่ยซึ่งมีการ conflict กันนะครับนอกนั้นก็จะสอดคล้องกันตามรูปแบบนี้ แล้วก็ตำแหน่งของปุ่ม dial ก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้ดีอันหนึ่ง รวมถึงกระทั่งช่องใส่ เอส ดี card นะครับซึ่งสำหรับ mirrorless ตัวเล็กเนี่ยมันยากนะครับที่จะใส่ เอส ดี card ตรงแบตเตอรี่ ซึ่งตัว เอ็ม ห้า เนี่ย ก็ใส่แบตเตอรี่ด้านล่างเหมือนกัน จะมีเฉพาะในกลุ่มของอย่างเช่นตัว Olympus นะครับอย่างตัว อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู เนี่ยซึ่งเป็นกล้องระดับ Semi Pro ในส่วนของของตัว Olympus เองนะครับเป็นตัวรองท็อปถ้าท็อปก็จะกลายเป็น อี เอ็ม วัน ซึ่งก็มี เอส ดี card ใส่ด้านข้างเหมือนกัน นั้นเราก็สามารถที่จะ หาปัจจัยที่จะมาอธิบายว่าจริงๆแล้ว อี โอ เอส rp เนี่ยนะครับ มันจึงมีความเทียบเคียงกับตัว Canon m50 ส่วนตัว อี โอ เอส R ในตระกูล Full Frame ก็เป็นไปได้ที่จะเทียบเคียงกับตัว Canon m5 ครับนั่นก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อจะตอบคำถามของสมาชิก ที่ถามเข้ามาว่าการจัดลำดับกล้องของตัว Canon เนี่ยเป็นอย่างไร ผิดถูกอย่างไรก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ เพราะเราถือว่า เราเป็นคนรักกล้องเหมือนกันนะครับ ผมก็ ยอมรับข้อมูลนะครับ เพราะบางทีเราก็คนเดียวก็ไม่สามารถที่จะ รู้ไปซะทุกเรื่องนะครับ แต่ถือว่า เป็นคนรักกล้องเหมือนกัน ก็มาแชร์แชร์ข้อมูลกันละกัน ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับ ในช่วงวันหยุดนี้นะครับ ก็ไว้วันจันทร์แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ